บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคม 2565 ยังคงใช้ได้ 7 รายการ รายการที่ 1 วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 และ 300 บาทตามเกณฑ์รายได้ รายการที่ 2 วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ คนละ 500 บาท รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส.รายการที่ 3 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละ 100 บาทต่อรอบ 3 เดือน ก็คือเดือนตุลาถึงธันวาคม 65 ได้ส่วนลดรวมคนละ 100 บาท รายการที่ 4 วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ 315 บาทตามที่จ่ายจริง โดยค่าไฟในเดือนพฤศจิกายน บ้านของท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงนะครับ อย่างสมมติใช้ไฟไป 300 บาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 300 บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 ธันวาคม สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่หากค่าไฟในเดือนพฤศจิกายนบ้านของท่านใช้เกินเกณฑ์ 315 บาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ 1 ครัวเรือนใช้ได้ 1 สิทธิ์ รายการที่ 5 นะครับ เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ 100 บาท โดยค่าน้ำประปาในเดือนพฤศจิกายนบ้านของท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท และท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกิน 100 บาทนะครับ โดยเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่หากในเดือนพฤศจิกายนบ้านของท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์ 315 บาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับ คือทั้งค่าไฟและค่าน้ำเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท ถึงจะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรในวันที่ 18 ธันวาคม ตามเกณฑ์ตามอัตราที่กำหนดนะครับ ก็คือค่าไฟได้สูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ 315 บาท และค่าน้ำได้สูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ 100 บาทนะครับ บ้านไหนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ได้ที่สำนักงานไฟฟ้าหรือที่สำนักงานประปาในพื้นที่ หรือว่าจะลงทะเบียนทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้าหรือเว็บไซต์ของการประปาที่รับผิดชอบพื้นที่บ้านของท่านก็ได้ ถัดไปรายการที่ 6 นะครับเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินพิเศษคนละ200 บาทโอนเข้าบัตรในวันที่ 22 ธันวาคมนี้สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่ 7 นะครับเป็น เงินพิเศษสำหรับส่วนลดการซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาท โดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเล่แผงลอยพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการกับทางปตท.ก็จะได้รับเงินพิเศษวงเงินส่วนลดในส่วนนี้สำหรับการซื้อก๊าซปตท.ได้คนละ100 บาทได้ส่วนลดพิเศษ นะครับทั้งหมดนี้คือ 7 รายการหลักๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนธันวาคม 2565 นะครับข้อมูลณวันที่ 23 พฤศจิกายน 65 นะครับซึ่งณขณะนี้ยังไม่มีการอนุมัติของขวัญปีใหม่เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับยังไงก็ต้องไปรอลุ้นในสัปดาห์ถัดไปสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ณวันนี้ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมยังไม่มีของขวัญปีใหม่พิเศษเพิ่มเติมใดๆยังไงก็ต้องไปรอลุ้นกับคณะรัฐมนตรีการประชุมทุกวันอังคารต่อไปในช่วงเดือนธันวาคมครับ